ประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็น แบบนี้นะครับมาโดยตลอดนะครับมันก็เลย ทำให้ เป็นผลเสีย นะครับต่อการปกครองหรือต่อประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเด็ดขาด ถ้านายกรัฐมนตรีหรือใครท่านใดท่านหนึ่งนะที่มีอำนาจเนี่ยนะครับกล้าตัดสินใจกล้าทำอะไรสักอย่างเนี่ย เพราะว่าเหมือนพลเอก แม่ทัพภาคสองเนี่ย นะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ย นะครับ ไม่เรามองง่ายๆก็ได้นะครับมอง อย่างเช่นทักษิณหรือ ไอ้นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับถ้ามอง ในแง่ที่ดีนะครับผมว่าดีนะที่แก คิดเรื่องนี้คิดเรื่องที่จะทำบ่อน นะครับคิดเรื่องที่จะทำบ่อนในประเทศไทย แล้วทำให้ประเทศเขมรเนี่ย ให้หมด ให้บ่อนเนี่ยแบบเขาเรียกว่า ไม่ให้เจริญเติบโตเฉพาะ <coughs> ของประเทศเขมรเนี่ยอยากให้ประเทศเราเนี่ย มีความเจริญเติบโตด้วยนะครับในการบ่อนเนี่ย ก็คิดแบบง่ายๆว่า เราเอาเงินของเราให้ประเทศเรายังจะดีกว่านะครับดีกว่าเอาเงินเราไปให้ประเทศเขาเนี่ยคิดกันง่ายๆแค่นี้นะครับไม่ต้องไปคิดลึกไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องคิดผลประโยชน์อะไรมากคิดแค่นี้พอว่าเราเอาเงินของคนเราเนี่ยอยู่ในประเทศเรามาเสียภาษีในประเทศเรา ยังจะดีกว่านะครับผมว่าดีกว่าเอาเงินไปให้ประเทศเขาเนี่ยนะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ ไอ้ ฮุนเซนมันถึง มันอยู่ได้ครับมันถึงบอกว่าปิด100 ปีมันก็ยังอยู่ได้มันอยู่ได้สิก็เพราะมันซื้อทองคำไปแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกคลิปหนึ่งนะครับว่า ทองคำเนี่ยทำไมไปอยู่กับฮุนเซนเนี่ยนะครับตอนนี้ผมกำลังหาข้อมูลอยู่เช่นกันว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ แต่พูดเรื่องนี้เนี่ยเรื่อง ไอ้ MOU อ่ะนี่แหละนะครับว่าจะเลิกล้มเลิกหรือไม่ล้มเลิกก็ฉีกไปเลยเพราะทุกวันเนี่ยมันไม่ถืออยู่แล้วนะครับเราจะไปกลัวอะไรนะครับเพราะมันละเมิดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับคุยไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ฉีกไปเลยฉีกสัญญาไปเลยนะครับ MOU เนี่ย เห็นเขมรมันถือตามสัญญาสักข้อไหมตั้งแต่มี MOU ขึ้นมาเนี่ย มันละเมิด จนถึง40 ปีเนี่ยมันยึดแผ่นดินไทยไปกี่จุด ถามหน่อยนะครับถ้าเราคิดมากในเรื่อง MOU เนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดมากเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะถ้าเราไม่ยกเลิกเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดปีตลอดชาตินะครับ ถ้าไม่กล้ายกเลิกเนี่ยถามประชาชนไม่ต้องถามหรอกครับ ที่นายกอนุทินบอกว่า <coughs> ต้องถามประชาชนประชาชนส่วนมากเนี่ย ให้ยกเลิกอยู่แล้วนะครับ ผมเอาหัวเป็นประกันเลยนะครับ ยังไงก็ต้องประชาชนก็ต้องยกเลิก นะครับเพราะว่าประชาชนไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วนะครับมีแต่ ความเจ็บช้ำน้ำใจนะครับ ทุกวันเนี้ย นะครับ ดูดิ อยู่ๆก็ยิงกันอีกแล้วนะครับ มันสนที่ไหนล่ะ MOU 40 อะไร นะครับ มันไม่เคยสนมันก็ยิงอยู่ดีนะครับ เราจะมัวไปถามทำไม นะครับทุกอย่างเนี่ยเราไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปหนังสือเราก็ปฏิบัติไปเลยนะครับ เรามัวแต่กลัว ต่างประเทศเรา กลัวแต่ต่างประเทศเขามาตำหนิมาว่านะครับ ก็ประเทศเราเน่ะเคยอยู่แบบไม่ต้อง อาศัยประเทศอื่นเนี่ย มันก็เคยอยู่มาแล้วไม่ใช่หรอนะครับ ก็ตอนโควิดน่ะ ก็ตอนไหนที่ตอน ไอ้ต้มยำกุ้งน่ะที่ในหลวงร.9อ่ะ บอกให้ประเทศไทยเรา แบบอยู่แบบพอเพียงอ่ะนะครับ ก็ให้อยู่แบบพอเพียงเนี่ย ก็ เอาดำริของในหลวงมาใช้บ้างนะครับผมว่าเนี่ยการบริหารประเทศเนี่ย นะครับ ก็ไม่เห็นเอามาใช้กันก็กลัวแต่ต่างประเทศกลัวแต่เขานะครับมัวแต่กลัวกลัวกลัวอยู่นั่นแหละมันถึงเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันเกิดสงครามเหมือนแม่ทัพภาคสองฝั่งนี้ก็มันก็โอเคแต่มัน ไม่เกิดสักทีนะครับ แต่ที่จริงเราก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ ผมว่าถึงยกเลิก MOU มันก็ไม่มีอะไร เกิดขึ้นหรอกนะครับเราก็ไม่ได้เสียอะไรไป นะครับเพราะว่าในสัญญานั้นก็เขียนก็เรายกเลิกแล้วเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับก็เหมือนเราไม่ยอมรับ ไอ้ศาลตัดสินโลกนี่แหละก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน มันก็เป็นสนธิสัญญามันเป็น MOU ระหว่างประเทศสองประเทศนี่เอง นะครับ แต่ดันตอนนี้มัน ไปเป็น เรียกอะไร UN หรืออะไรร่วมด้วยนะครับมันมีประเทศที่สามมาร่วมด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ยกเลิกยากนะครับ ถ้า ผมว่าประเทศไทยเนี่ย คนจบด็อกเตอร์จบ ไอ้ พวก วิชาการเนี่ยทั้งหลายเนี่ยคิดไม่ได้หรือไงนะครับ คนจบ สูงๆทั้งนั้นเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติแค่นี้เนี่ยมันไม่ได้เหรอมันต้อง โอ้ยผมว่ามาถามประชาชนผมว่าไม่ต้องถามหรอก ยกเลิกไปเลยมันก็ไม่เสียหายอะไรมากมายหรอกนักกฎหมายเยอะแยะในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่ายกเลิกแล้วเราเสียดินแดนไปสักที่ไหนล่ะนะครับ ถ้าเรายกเลิกเราเสียดินแดนไปเลยเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า ในนั้นมันไม่มีคำสัญญาว่าถ้าใครยกเลิก หรือ ใคร ไม่ปฏิบัติตาม MOU นี้ ก็จะทำให้เสียดินแดนนั้นไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่นะครับ เราต้องดูเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ เราต้องดูว่า ถ้ายกเลิกนี่ถ้ามัน ถึงขั้นเสียดินแดนเนี่ยนะครับถึงขั้นเสียดินแดนเนี่ยเสียดินแดนให้เขมรไปเลยเนี่ยอันนั้นน่ะต้องมาปรึกษา ไอ้ประชาชนหรือต้องลงมติ นะแบบนั้นน่ะต้องอ่านรายละเอียดของ MOU ว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ ผมฟังดูแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกถ้ายกเลิกก็ยกเลิกเลยเพราะว่า เขากำกับไว้แล้วไม่ใช่บอกว่าไอ้ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่ง เห็นว่า